อุมุชุปเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูแซ่บๆค่ะ นั่นก็คือ นี่หนูได้เนื้อมานะคะ นี่ เราจะทำลาบเนื้อนั่นเองค่ะ วันนี้ผมเป็นผู้หญิงแบบ กุลสตรีทำลาบหน่อยนะคะ ลาบเนื้อค่ะ อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของน้องนะคะ ที่ทำลาบเนื้อค่ะ ปกติทำลาบหมูค่ะ วันนี้จะมาทำลาบเนื้อนะคะ ไปทำกันค่ะ นี่นะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ หนูก็จะมาทำการหั่นเนื้อแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปสับค่ะ สับให้ละเอียดนะคะ ถ้าสับแบบมันละเอียดละเอียดค่ะ มันก็แบบเวลาปรุงเครื่องมันจะเข้าเนื้อนะคะ พอมดสับเนื้อเสร็จนะคะ มดก็จะมาทำการคั่วพริกลาบนั่นเองนะคะ คั่วให้หอมๆค่ะ ต่อด้วยมาตำเครื่องพริกลาบนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของพริกลาบมดนะคะ มดก็จะใส่พริก กระเทียมค่ะ ตะไคร้ แล้วก็เม็ดมะแขวนค่ะ ตำให้ละเอียดเสร็จนะคะ ก็ต่อด้วยหอมแดงค่ะ ตำให้มันเข้ากันเลยนะคะ ใส่ทั้งหอมแดงแล้วก็เกลือด้วยนะคะ พอตำพริกลาบละเอียดแล้วนะคะ มดก็จะมาทำการปรุงแล้วค่ะ ก็จะมาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อที่เราสับไว้นะคะ ตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วยเนื้อเลยค่ะ นี่เราก็คนๆๆให้มันเข้ากันค่ะ ต้องคนแบบนานหน่อยนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะเข้ากับเนื้อได้นี่ต้องใช้เวลาค่ะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ ลาบที่อร่อยต้องใช้ความอดทนค่ะ พอคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเสร็จนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใกล้ๆสุดท้ายค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนิดนึงนะคะ ต่อด้วยเราจะใส่หอมเจียวค่ะ หรือว่ากระเทียมเจียวนั่นเองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชี ผักไผ่หอมด่วนนะคะ แบบเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมของลาบค่ะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแค่นี้เราก็ได้ลาบเนื้ออร่อยๆแล้วค่ะ ส่วนครอบครัวมดนะคะ ส่วนมากก็จะไม่กินดิบนะคะ เราก็จะมาทำการคั่วให้สุกๆค่ะ นี่พอสุกแล้วก็ตักใส่จานกินได้เลยค่ะ กินกับข้าวหรือว่ากินกับเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะลาบเนื้อของเราเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าแม่กินข้าวแล้วค่ะ <laughs> พอดีว่าพ่อไปดับไฟนะคะ ผู้ชิมของเรา อาวิอาโม
วิ
อาวิมาซะ เฮลายาติลอมุสาเลดาทาระ จะโตระมุสาโช
มันตัวไปแค่นั้น
อาวิอามาจ้ะ
อาวิอาปะเตนะอาวิอาแค่
อร่อยจี้ๆ เท่าแก
มันละจี้ๆ
Very good เอะ มาดิแหละ อร่อยจี้ๆ ไปแหละ
เดี๋ยวเจ้า
ขอคำหนึ่ง
ชื่นใจ
ชื่นใจ คิดถึงพ่อเหรอ
<laughs>